โอเคนะครับวันนี้มาเทสนะครับแขนแนวลิกนะครับผม อัดท่อแนวนอนนะครับ
อัดได้ยาว ยาวเหมือนเดิมเลย
นี่นะครับ อัดแนวยาวอัดแนวโค้งนะครับ นี่ก็เพิ่งทำเสร็จ ไม่ไม่เลยครับผม
ก็เลยปุ่มควบคุมก็ใต้ปุ่มควบคุม กดใต้ปุ่มควบคุม ได้ไหม
นี่นะครับเป็นปุ่มควบคุมนะครับแต่ยังไม่ได้สมบูรณ์ดีนะครับแต่ก็นี่ลองเทสให้ดูก่อนนะครับ
จับแน่นไม่มีเลือน
นี่เป็นฮุกส้วมนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่สามารถอัดได้หมดเลย เป็นส้วม
อัดได้ได้เลย
หรือว่าจะเป็นฮุกส้วมนะครับหรือว่าจะเป็นขยายเปเปอร์ได้ก็ได้หมดนะครับ นี่ทุกตัว เดี๋ยวผมจะลองส้วมต่อให้ดูนะครับ ตัวนี้ทำมาเคปัญหานะครับจับแนวนอนนะครับเพราะว่ามันยาวนะครับ ด้วยเลยนะครับผม ถ้ายาวแบบนี้ถ้าเป็นเทนัสธรรมดานะครับมันจะใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้ต่ำมาเพื่อแก้ปัญหานี้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็นะครับเดี๋ยวพอเซ็ตสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่นะครับมีปุ่มควบคุมนะครับ ถอยหลังแล้วก็เดินหน้า
เดินเดินมาได้ไหม เนี่ยโค้งเราเราก็ต่อตัวนี้ได้เลย ใจโค้ง
จะเป็นโน้ตอยู่ข้างในนะครับ
ใจโค้งกี่องศาเราสามารถไอ อัดได้หมด
นี่นะครับ
ตั้งไง
กันน็อตสองทีนะครับ กันสองที ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นตัว ตัวส้วม ขยายเทเปอร์เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ
มันจะเป็นเกลียว
เป็นเกลียวสามารถถอดออกได้นะครับ
มา
ตีกันนะครับ ตัดคลิปก่อนนะคลิปก่อน
ไม่เอาเอ็นเลย
ยาวไปเลยสามนาทีเลย
อืม
นี่นะครับ
มา
ใช้งานง่ายนะครับลากไล่ ถ้าเป็นตัวแบบนี้นะครับยังไงก็ตอนนี้เล็กธรรมดาก็ไม่สามารถจะจับได้นะครับ เร่งเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ชาเรียวสามารถปรับได้นะครับจะปรับไปเร็ววันนี้ก็ได้ เร่งเรื่อยๆนะครับตัวนี้ โอเค ตอนมาร่วมกันเลย
นี่ตัวนู้นไม่ได้
อ่าตัวนี้ <laughs> ไม่ค่อยได้เปรียมพร้อมนะครับก็ เทสไปพร้อมๆใต้คลิปเลย
เน้นๆนะ
แน่นๆนะครับผม
เดี๋ยวต่อต่อ
ใครสน ใจสนใจก็เดี๋ยวพวกเราจะทำราคาให้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้สมบูรณ์
ตัวนี้ตอนเปลี่ยนได้
ตอนเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับจะเป็น
เดี๋ยวขยายเดี๋ยวฮุกเดี๋ยวเปเปอร์
มันครับผม
ความเร็วในการเข้าความเร็วในการออกตั้งได้มั้ย
ต่างได้หมดนะครับเร่งเรื่อยๆนะครับ ทำงานง่ายประหยัดเวลานะครับผม โอเคประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงมีเพิ่มเติมเราจะรีวิวให้ดูทีหลังนะครับ